กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะ ผมอยู่ผมในช่อง Charcoalroiet คนเอาถ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ผมก็จะมาเว้าเกี่ยวกับความรู้ ความเข้าใจนะครับ การเอาใจใส่ กระบวนการต่างๆ ในการเฮ็ดถ่านอัดแท่ง บางเรื่องบางปัญหา อาจจะเป็นปัญหาเดียวกัน แต่เวลาแก้อาจจะแก้ปัญหาคนละจุด หรือว่าแก้ปัญหาบ่คือกันนะครับ ซึ่งเครื่องอัดถ่านของผมเองก็บ่ได้ดีเลิศเลอเพอร์เฟกต์อิหยังนะครับ ราคาก็บ่ได้แพงอิหยังมากมายนะครับ จับต้องเข้าถึงได้ แต่ว่าการที่จะเฮ็ดถ่านอัดแท่งให้ได้แบบปัญหาที่เฮาเจอเนี่ย เฮาสามารถแก้ไขได้เลย หรือว่าเฮาอาจจะเจอปัญหาอยู่ต่อหน้า เฮาวิเคราะห์งานได้นะครับ เฮาแก้ไขปัญหา เฮาแก้ไขปัญหาถูกจุดนะครับ เฮารู้จุดว่ามันเกิดจากหยังนะครับ บางคนเจอปัญหาการอัดบ่ออก ก็มัวแต่ไปโทษเกลียว โทษกระบอกนะครับ โทษเครื่องนะครับ ผมอยากจะบอกว่าบางอย่างมันต้องเบิ่งองค์รวม เบิ่งหลายๆ อย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นส่วนผสม ถ่าน แป้ง น้ำนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันบ่แม่นว่าสิไปขึ้นอยู่กับเครื่องอย่างเดียว ส่วนผสมก็มีส่วนสำคัญนะครับ ในการเฮ็ดให้ถ่านจะอัดออกมาดี หรือว่าอัดบ่ออก ถ้าเฮาเข้าใจเครื่อง เฮาเข้าใจส่วนผสม เฮาเข้าใจหลักการในการทำงานของการเฮ็ดถ่านอัดแท่งนะครับ เฮาก็สิสามารถเจอปัญหาอิหยัง เฮาก็สิสามารถแก้ไขปัญหามันได้ หรือว่าเฮารู้จุดที่เฮาจะแก้ไขปัญหา ผมเอง ผมเฮ็ดถ่านมา 5-6 ปี ผมก็เจอปัญหาคืออย่างพวกท่านนั่นล่ะ แต่เพียงแค่ว่าประสบการณ์ที่ผมอยู่กับมันเนี่ย ตลอดระยะเวลา 5-6 ปีเนี่ย ผมก็พอจะรู้ว่าปัญหาแต่ละอย่างมันก็แก้บ่คือกัน บางเทื่ออย่างที่ผมบอก การอัดบ่ออก มันก็บ่ได้เกิดจากสาเหตุเกลียวสึกอย่างเดียวนะครับ นอกจากเกลียวสึกแล้ว มันยังมีหยังอีก ส่วนผสม ส่วนผสมของเฮาเนี่ยมันเป็นแบบใดนะครับ มันชื้นบ่ มันแห้งบ่ แป้งพอบ่ หรือว่าการนวด เฮานวดบ่ได้ อัดออกมาอัดบ่ได้ แล้วเฮาก็ต้องไปเบิ่งเครื่องเฮานำ บางคนเครื่องอัดถ่านมอเตอร์ 3 แรง จะไปให้อัดออกมาดีๆ เนียนๆ คือจั่ง 5 แรง ถามว่ามันเฮ็ดได้บ่ มันก็เฮ็ดได้ล่ะครับ แต่ว่ามันฝืนกำลังมอเตอร์เกินไปนะครับ กะซั้นเขาสิมี 5 แรง 10 แรงเฮ็ดหยัง ถ้าเมื่อเปรียบเทียบนะครับ มอเตอร์ 3 แรงกับมอเตอร์ 5 แรงจั่งซี้ หรือว่ามอเตอร์ 10 แรงจั่งซี้ อย่างที่ผมเคยเปรียบเทียบมาตลอดนะครับ ก็คือจั่งจักรยานกับรถยนต์กับมอไซค์จั่งซี้ เวลาเฮาขี่ขึ้นเนินจั่งซี้ เอาจักรยานเปรียบเทียบกับมอเตอร์ 3 แรง มันปั่นได้บ่ มันปั่นได้ครับ แต่ว่าคนที่ปั่นน่ะเมื่อยบ่ เมื่อยครับ ถ้าเปรียบเทียบมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ 5 แรงล่ะ มันขึ้นได้บ่ มันก็ขึ้นได้ เมื่อยบ่ ก็บ่เมื่อยนะ เพราะว่าเฮาบิดขึ้นไปนะครับ อันนั้นก็คือกันนะครับ ให้เฮาพยายามที่จะเข้าใจ นะครับ องค์ประกอบหลายๆ อย่างนะครับ เรียนรู้เข้าใจศึกษาเครื่องของเฮาเองนะครับ เฮาอยู่กับมัน เฮาต้องศึกษา เฮาต้องเข้าใจมันนะครับ แล้วก็ส่วนผสมนะครับ ว่าส่วนผสมที่เฮาอัดอยู่ซุมื้อซุมื้อเนี่ย ถ้ามันผิดเพี้ยนไป มันเกิดจากหยัง เกิดจากเครื่องบ่ เกิดจากเกลียวบ่ เฮาต้องรู้จักวิเคราะห์งานเป็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สุขสำบายดี สุผู้สุคน สวัสดีครับ